หากระป๋องที่เปลี่ยนเป็นนกยูงได้ให้เจอ
วิธีการสังเกตอ่ะคือต้องเปิดฝาแล้วก็ลองแบบแงะๆเขาออกมาดูนะครับซึ่งแต่ละกระป๋องเนี่ยวิธีแงะไม่เหมือนกันต้องแงะให้หมดนะถึงจะรู้ว่าเป็นสัตว์ตัวอะไรเออเออพับได้นะครับรู้แล้วกระป๋องนี้คือนกนะครับอันนี้เป็นปีกเนาะมันจะมีปีกซ่อนอยู่ตรงนี้อีกปึ๊บไอ้ตรงนี้หัวและอันนี้หางอินทรีไม่ใช่นกยุงลองอันนี้ต้องเปิดฝาทุกกระป๋องแล้วถึงจะหาที่แงะได้อ๋อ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 ดึงข้างๆลงมาแล้วก็จับหัวกับหางแล้วดึงออกทีเดียวแบบนี้ฟึบอันนี้นี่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 หัวปลาไหลทุกกระป๋องเนี่ยค่อนข้างเหมือนสัตว์ตัวนั้นจริงๆนะอันนี้แงะฝาขึ้นมาครับแล้วก็หมุนหมุนอ๋อแยกแยกออกเป็นสองข้างหัวแหลมๆเป็นรูปสามเหลี่ยมอ่าอันนี้เป็นนกอีกชนิดหนึ่งครับกระป๋องด้านนี้หมุนอีกฟึบอันนี้ก็เป็นเอ่อเทอราโนดอนเนาะเป็นไดโนเสาร์นกยุงอยู่ไหนอ่ะ อันนี้แล้วกัน
เปิดฝา
อ่า เฮ้ยอ๋อชัดเจนเลยถ้าเกิดวางตั้งแล้วแบ่งออกเป็นสองข้างแบบนี้ครับอันนี้มันจะเป็นตั๊กแตนเนาะมันจะมีขาอยู่ขาขานี่อีกข้างหนึ่งก็นี่ตัวนี้ผมว่ามันไม่ค่อยเหมือนจริงเท่าไหร่นะฮะตั๊กแตน
หมดเวลา
ฮะ